สวัสดีค่ะ น้ำอีท่วมบ้านแล้วจ้ะ คลิปนี้ภาษาเลยจบคลิปเลยนะจ้า น้ำจะท่วมบ้านแล้ว
นี่ นี่ต้องแบบนี้ นี่ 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 นี่
นี่พากันปักเบ็ด
นี่
โอ้ย ก้อยนี่มันเก๋า
นี่ เอาเธอ
ดูมันใช้ให้หนูถือเหรอ
เอา ก็เกี่ยวให้แล้ว ตัวนี้ด้วย
เอ๊ะ เอาตรงเนี้ยน่ะหนู ตรงต้นไม้นู่นน่ะหนู
เออ มา
ไปได้หนู
มันเตรียมจริงๆ เลย
นี่ค่ะ ต้องแบบนี้ค่ะ
นี่จ้า
ไป ไป
ปักเบ็ดข้างบ้านเลยจ้า เป็นไง เป็นไง น้ำท่วมดีนัก เป็นไง
หลังบ้านเหรอ ไป เอาเรือที่เขียดตัวนึง เอาตัวนี้
นัก ปักข้างเฮือนเลย ปักเบ็ดข้างบ้านยามเมื่อคืนจ้า นี่ อยากท่วมดีนัก ปักเบ็ดซะเลย
ถ้ามีตะข่ายใหญ่ก็ได้ นี่ตะข่ายปลาซิว ปลาใหญ่ไม่ติด
โอ้ย เขาดักกันตัว 2 โลกว่า
ร้านนี้เขาอยากกินปลาซิว
เป็นไดนาน นี่ต้องเซียน
มีอีกอยู่เด้ แต่มันอันนั้นน่ะ
เออ นี่แหละ นี่ ตะข่ายก็มี เบ็ดก็มี เป็นได
เออ เอาทุกรูปแบบอะ ไปหาจับเขียดไว้
เป็นไดเนี่ย เป็นได
อย่าแต่งชุดงามมาจับเขียดอะ
แต่งชุดงามมาจับเขียด เป็นจังได อยากท่วมดีนัก ปักเบ็ดข้างบ้านซะเลย เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย น้ำอีท่วมเฮือนท่วมบ้านแล้ว มองไปทางใดมีแต่น้ำ น้องก้อยขุบเขียด ขุบเขียดปักเบ็ด ขุบเขียดปักเบ็ดเลย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำอีขึ้นมาท่วมบ้านแล้ว พากันปักเบ็ดข้างบ้านเลย เลี้ยวไปทางไหนมีแต่น้ำ เป็นไดน้องอ้อ น้ำจะท่วมบ้านแล้วเป็นได
เอาเท่าไหร่
โอ้ย ฝนตกน้ำท่วม
จะออกแรง
ฝนตกน้ำท่วม น้องอ้อก็ร้องเพลง อารมณ์ดีเซย
คิดถึงผัวเขา
เฮาแล้วเครียดคือหยังนี้ ย้านน้ำท่วมบ้าน เบิ่งเด้อพี่น้อง น้ำขึ้นมา
ออกมานี่กันเถอะ มากินยำเถอะ บอกเอ็มเลี้ยงยำหน่อยดิ
น้ำท่วมจ้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอเรือสักลำสองลำแน่ น้ำท่วมบ้านแล้วจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเด้อว่าน้ำอีท่วม น้ำอีขึ้นหรือน้ำอีลง ภาวนาให้น้ำลงเด้อจ้า